สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ นิวอยากจะมาอัปเดตนะคะ ตั้งแต่ นิวลาออกจากการเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะคะ คลิปที่ลงไปเนาะล่าสุด แล้วก็ลงล่าสุดเกี่ยวกับคลิปที่ไปดูของไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม แล้วก็จะซื้อตลับเมตรให้น้องแน็กเนาะ คือนิวจะบอกว่านิวไม่ว่างเลยนะคะ ไม่มีเวลาแบบว่าง เลย ยุ่งตลอด เรียนคิดว่าพฤหัสศุกร์ จะแค่นั้นนะคะ แต่การบ้านรายงานคือมากกว่านั้นค่ะ นิวนะคะ เดี๋ยวนี้นิวต้องตื่นตีห้าครึ่งเพื่อเตรียมตัวมาอ่านหนังสือ แล้วก็เตรียม อาหารเช้าให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ เตรียมจัดสรรเวลาในการที่จะช่วยคุณสามีในการที่จะปรับปรุงห้องน้ำ ตอนนี้ห้องน้ำใกล้จะเสร็จแล้ว อีกสองอาทิตย์เนี่ยถือว่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ รวมไปถึงเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากๆ มีความรู้สึกว่าตั้งแต่ลาออกจากการเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ งานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทนายที่ปรึกษาไม่ว่าจะที่เมืองไทยที่สวีเดนนะคะ คิดถึงนิวตลอด โทรมาหาตลอดนะคะ ปรึกษานู่นนี่นั่นนะคะ นู่นนี่นั่นตลอดนะคะ รวมไปถึงนะคะ อันนี้ขำมาก ตรงที่ว่ามันจะมีคลิปตอนที่นิวฟังเพลงของน้องแน็กชาลี แล้วเกิดแบบอินแล้วร้องไห้ เอาจริงคลิปนั้นคือนิวร้องไห้แบบ คือกะจะฟังแล้วขับช่วงขับรถไปเรียนเนาะ ถือว่าเป็น เออ แล้วก็ฟังแบบชิวๆ เดี๋ยวค่อยมาดู เอ็ม วี มิว เอ มิวสิก เอ เอ็ม วี ทีหลังเนาะ ซึ่งฟังแล้วมันอิน โอ้อินแบบน้ำตามันก็ไหลเนาะ แล้วคลิปนั้นก็พอไปถึงโรงเรียนก็อัดพูดถึงความรู้สึกเนาะ แล้วก็กลับมาตัดต่อ เอามิวสิกวิดีโอนะคะ ใส่ไปด้วยตัดต่อเอง คิดอยู่นานว่าจะลงดีหรือไม่ลงดีนะคะ แต่ก็ ตัดสินใจลง และคลิปนั้นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้นิวไม่ว่างเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีหลายๆท่านนะคะ เพื่อนในวงการ วงการทนายที่ปรึกษาวงการ เจ้าหน้าที่พนักงานธนาคารนู่นนี่นั่นเนาะ เพราะว่า เอ่อ TikTok TikTok นะคะ Facebook เขาก็จะ นิวก็มีเพื่อนในนั้น นิวก็ไม่ได้จำกัด คือเขาก็จะเห็นเนาะ เขาเห็นนิว นั้น เห็นนิวร้องไห้ใน ในคลิปนั้นนะคะ แต่เขาไม่เข้าใจถึงต้นสายปลายเหตุ แล้วก็ทำให้เขาเกิด เกิดความมโนขึ้นว่า นิวเหมือนกับว่าอาจจะเป็น โรคซึมเศร้าอาจจะกลับมาลำเริบแบบปลายๆ เพราะว่าคงจะคิดถึงงาน คือโทรกันมาตลอดนะคะ โทรมาให้กำลังใจ โทรมาสอบถามว่าเป็นอะไรทำไมร้องไห้ดูแบบน่าสงสารจัง นิวบอกว่าไม่ใช่ นิวอินกับเพลงนะคะ น้องชายนะคะ น้องชายกับชาติมาเกิดคือน้องแน็กชาลี ก็มีการเล่าที่มาที่ไปก็เมาท์มอยกันนะคะ อันนั้นก็คือเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ทำให้นิวแบบว่ายุ่งตลอดไม่ว่างเลยค่ะ <laughs> นิวคือแบบ แต่รู้สึกดีใจรู้สึกถึงความเป็นห่วงนะคะ เพียงแต่ว่ายังข้องใจว่าตกลงอีฉันลาออกจากการเป็นนายตัวเองเนี่ยว่างเมื่อไหร่ว่างกี่โมง แล้วดูเหมือนว่าจะมีงานเพิ่มมีคนอยากจะมาติดต่อคุยปรึกษากับนิวมากเยอะแยะไปหมดนะคะ ก็เลยคิดว่าตกลงฉันลาออกจากการเป็นคือเซ็นลาออกจากการเป็นเจ้านายตัวเอง หรือว่านิวฝันไปนิวยังคงทำงานอยู่เหมือนเดิมอะไรยังไง <laughs> งงกับตัวเองมากค่ะ แต่นิวคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องแน็กไลฟ์ขายของก็เปิดดูนะคะ แต่ไม่ได้ฟังไม่เข้าใจเลยว่าเขาพูดอะไรกัน เห็นแม่จิ๊บมาร้อง เอ่อ ไม่ใช่แม่จิ๊บมาแจมนะคะ ยิ้มมีความสุขเนาะ นิวก็ไปไล่อ่าน อ่านคอมเมนต์ อ่านคลิปของเพื่อนๆที่ตัดต่อกันมาเนาะ คือแม่จิ๊บมีความสุขนะคะ น้องแน็กก็น่ารักนะคะ น้องขุงขิงคือเก่งน่ามากนะคะ แล้วก็ทีมงานคือน่ารัก คือแบบทีมงานเก่งมาก หวังว่าทีมงานทุกคนจะเข้าใจนะคะ สิ่งที่พี่ สิ่งที่น้องแน็กชาลีเขาหยิบยื่นให้นั่นคือเป็นเทคนิคในการที่ทุกคนจะปลดล็อกมาอีกแนวคาแรค เอ่อ สไตล์หนึ่งเพื่อเป็นนะคะ เป็นแสง เป็นโอกาส เป็นจังหวะในอนาคตนะคะ ในการทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ออนไลน์ของช่องตัวเองเนาะ มันเป็นการปูทางแบบไหลลื่นของน้องแน็กชาลีนะคะ นั่นคือเคล็ดลับนะคะ กุศโลบายของน้องแน็กชาลีเลยล่ะ อาจจะถ้าเกิดคนไม่เข้าใจจริตของน้องแน็กจริงๆจริงๆนะคะ จะคิดว่าน้องแน็กบังคับให้ทีมงาน ให้แบบว่าพวก โปรดิวเซอร์ พวกนักแต่งเพลงน้องๆของเขานะคะ มาขายของทำนู่นทำนี่กันแบบตลกโปกฮานะคะ จริงๆไม่ใช่นะคะ น้องแน็กเขามีสไตล์ในการเขามีเขามีสไตล์ในการที่จะปลดล็อกนะคะ แล้วก็ให้แสงให้โอกาสมาแบบว่าเป็นตัวเองอีกแนวหนึ่งนะคะ ตรงเนี้ยเป็นส่วนสำคัญมากๆ ถ้าคนที่เข้าใจน้องแน็กจริงๆ จะเข้าใจว่าน้องแน็กเนี่ยเริ่มเปิดแสงเริ่มยังไงอะปลดล็อกนะคะ ให้ทุกคนแสดงความสามารถในมุมมองของเขาแบบธรรมชาติค่ะ ตรงนี้น่ารักมากน้องแน็กคือเนี่ยเขาเขาเขามีกลิ่นตรงนี้มากต้องบอกเลยนะคะ แต่ใดๆเลยวกกลับมาตัวนิวนะคะ สรุปนิวจะว่างกี่โมง เอาดีๆค่ะ